Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้ก็จะพาทุกท่าน ไปพบกับยอดนักชกชาวไทยแดนอีสานใต้อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์บัวขาวบัญชาเมฆเป็นการเดินทางไปชกที่ประเทศจีนเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับบัวขาวในวัย 34 ปีนะครับหรือว่าปีพ.ศ. 2560 นะฮะ ในศึกรายการคุนหลุนไฟท์ครั้งที่ 56 2017 นะฮะ นี่นะครับในวัย 34 ปีนะฮะยอดนักชกชาวไทย ไปชกในรายการนี้ถือว่าเป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งนะครับของจีน คู่ชกนะครับมีดีกรีเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งเจ้าถิ่นเถียนซินคนนี้นะฮะในวัย 28 ปีนะครับเป็นการชกในกติกามวยคิกบ็อกซิ่งนะฮะ ซึ่ง ก็ถือว่าบัวขาวก็ชกในกติกานี้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ไม่กลัวนะฮะ เป็นการชก ถือว่า มีผู้ชมที่ติดตามนะครับแฟนคลับของบัวขาวก็มีครับที่ประเทศจีนเนี่ยนะห้ามใช้ศอกห้ามล็อกคอตีเข่าแต่สามารถที่จะเข่าได้นะฮะก็ยังถือว่าบัวขาว นะครับมีความ เก่งในการออกอาวุธเข่าเหมือนกันนะ นี่นะครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะครับ บัวขาวนะในกางเกงสีดำ มุมแดงนะส่วนเถียนซินนักชกเจ้าถิ่นโอ้โหเปิดฉากมามีหมัดแล้วก็ตามด้วย แข้งนะครับก้านคอไปเลยนะครับเมื่อสักครู่บัวขาวยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะ นี่นะครับเถียนซินกางเกงสีน้ำเงินนะครับเจ้าถิ่น กองเชียร์ไม่ต้องพูดถึงนะครับเจ้าถิ่นโอ้ย นี่นะครับทักทายกันค่อนข้างรุนแรงนะครับชกกัน3ยกนะยกละ3นาที ยกที่1เปิดฉากขึ้นมานะครับโอ้โหเนี่ยนะครับหมัดตามด้วยแข้งแล้วก็เจอสวนมาคืนยังแข็งแรงอยู่นะครับสำหรับเถียนซิน รับอาวุธของบัวขาวได้ เห็นนะครับบัวขาวก็ประมาทไม่ได้นะครับเจ้าถิ่นโอ้โหหมัดแต่ยังหลบได้นะ ดึงตัวหลบทันนะเมื่อสักครู่มีหมัดขวามาโอ้ยหมัดคืนแล้วก็เข่าดอกนี้นี่ครับพลิกเหลี่ยมดอกนี้โอ้ยหลุดเวทีเลยนะ บัวขาวจังหวะเสีย นะครับการทรงตัวแล้วก็หลุดเชือกออกไปนอกเวทีนิดหนึ่งนะนี่นะครับยิ้มแก้เขินไปนิดหนึ่งนะ เถียนซิน มีหมัดบัวขาวก็มีแข้งไป นี่นะครับพยายามรัวมาเลยนะสำหรับเถียนซินยกที่หนึ่งแล้วก็จับทุ่มดอกนี้ นี่นะครับล้มไปอยู่ด้านล่างครับล้มไปด้วยกัน สำหรับ นะกติกาคิกบ็อกซิ่งห้ามล็อกคอตีเข่าห้ามใช้ศอกนะครับแต่สามารถที่จะดึงตัวแล้วก็เข่าได้นะครับเห็นนะบัวขาวออกบางจังหวะเหมือนกันนะฮะ โอ้ยถีบหน้าบัวขาว นี่นะครับโอ้โหบัวขาวตีหน้ายักษ์เลยนะครับนี่นะ เตะได้นะครับแต่ถีบนี่เป็นการ นี่นะครับบัวขาวเล่นคืนแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเป็นจังหวะนะครับเถียนซินถีบนะไปที่บัวขาวแล้วก็นี่นะครับว่ายังไงครับบัวขาวจังหวะนี้ปีนขึ้นเลยนะโอ้โหเจอเข่า เนี่ยนะบัวขาวถีบคืนนะครับ ส่วนน้อยนะครับที่บัวขาวจะถูกถีบนะแล้วก็จังหวะนี้มีหมัดไป หลบได้แข้งสวนคืนไป นี่นะครับบัวขาว ในยกที่หนึ่งนะครับ ต้องเดินแล้วนะครับนี่นะครับหลบไปแข้ง ถือว่า ทำได้ดีเหมือนกันนะสำหรับเถียนซิน ที่รับอาวุธของบัวขาวได้ ครับมีโอ้ยการคอดอกนี้เจอเตะตัดล่างนะครับล้มไปเลยนะบัวขาวก็โดนนะครับเหมือนกันนะครับ ไม่ถีบแต่รอบนี้เตะก้านคอเลยนะ แต่บัวขาวก็ไม่ซกสถานเท่าไหร่นะ มีขวาลำตัวมีแข้งซ้ายติดการ์ดอยู่ เดินเข้าหามีแข้งซ้ายแล้วก็จับเหวี่ยงล้มลงไปนะ เป็นจังหวะที่เสียหลัก ในวัย34 ปีนะฮะบัวขาวมีหลุดได้โอ้ยหลุดเชือก ไม่อยากคิดเลยว่าโอ้โห โดนถีบที่ยอดอกแล้วก็ล้มทั้งยืนนะครับ หมดยกที่หนึ่งไปนะ ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะครับ บัวขาวก็ไม่ประมาทนะฮะอาวุธหนักๆส่วนเถียนซินนี่นะครับก็มาชมภาพช้านะจังหวะนี่นะครับ เตะนะครับในจังหวะที่เตะก้านคอนะไปที่ กกหูของบัวขาวเลยนะ ถือว่า ร่างกายแข็งแรงทีเดียวนะครับจังหวะที่โดนเข่าบัวขาวแล้วก็ล้มดอกนี้นะครับ ล้มกันไปเลยนะเมื่อสักครู่ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในยกที่หนึ่ง ทั้งสองคนเลยนะครับยกที่สองนะครับมาดูกันนะครับยกที่สองเถียนซินยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะฮะอาวุธหนักของบัวขาวยังโอ้ยถีบแต่ยังเป็นถีบยอดอกนะฮะถือว่าไม่เป็นไรเท่าไหร่นะครับ มวยไทยนี่ก็ไม่ชอบนะครับถีบหน้าถ้ามวยไทยถีบมวยไทยไม่เท่าไหร่นะครับไม่เจ็บใจเท่ากับต่างชาติถีบนะฮะนี่นะครับ มาแล้วนะครับมีเข่า มองหาพี่เลี้ยงเลยนะครับเถียนซิน มีแข้งยังติดการ์ดอยู่บัวขาวเดินเข้าหา มีหมัดแล้วก็จังหวะนี้หลุดไปนี่นะครับจะซ้ำบัวขาวยิ้มแก้เขินไปนะครับจังหวะหลุดเมื่อสักครู่ มีเข่าดอกนี้ที่ลำตัว นี่จับทุ่มเลยนะโอ้โห ลุกช้าเลยนะสำหรับเถียนซิน ถ้าบัวขาวล้มนี่เสียงเชียร์จะมาเลยนะฮะ เพราะว่าชกที่จีนนี่เขาเน้นการล้มนะฮะ ถ้าคู่ต่อสู้ ของชาวจีนล้มนี่ก็จะมีเสียงเชียร์มา บัวขาวไว้ไงครับยกที่2นี่นะครับมีแข้งไปมีหมัดเข่า ครบเครื่องนะครับคิกบ็อกซิ่ง เถียนซินนี่ถือว่าเป็นนะฮะ มวยคิกบ็อกซิ่งเจ้าถิ่นเลยนะครับ ฝึกฝนมาอย่างดีนะครับร่างกาย เจอกับบัวขาวนะในรายการนี้ มีเข่า บัวขาวก็เห็นแล้วนะครับ ว่า คู่ต่อสู้เป็นยังไงฮะเดินแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับจังหวะนี้นะครับ กระชากมาแล้วก็แทงนะครับจังหวะที่ปล่อยนะครับก่อนแทง รับหนักๆเลยนะฮะอาวุธของบัวขาวหมัด แล้วก็เข่าโอ้ย รับมารัวๆเลยนะสำหรับเถียนซินเดินถอยร่นมาแล้วนะครับยกที่2ท้ายปลายยกแล้วนะครับมีซ้ายลำตัว นี่นะครับเลือกอาวุธเลยนะครับแข้งแล้วก็ตามด้วยหมัดหมัด 1-2 แล้วก็เข่าดอกนี้โอ้โห นะครับกรรมการต้องนับเลยนะฮะ นี่นะครับอาวุธหมัดแล้วก็ตามด้วยเข่า ไปที่อกแล้วก็กรรมการนับไปนะให้สัญญาณชกต่อนะครับช่วงท้ายปลายยกที่2เถียนซินโดนไป1นับนะฮะบัวขาว จัดหนักจัดเต็มทีเดียวนะครับหลังจากที่โดนถีบหน้าไป เนี่ยนะครับ เดินเข้าหาแล้วนะ แลกกันเหมือนกันนะครับเถียนซินถือว่าสภาพร่างกายใช้ได้ทีเดียวนะครับโดนขนาดนี้ยังไม่ร่วงเท่าไหร่นะ นี่นะครับป้องกันเจอเข่าดอกนี้มีหมัดขวาแล้วก็เข่าอีกดอกหนึ่ง บัวขาวไม่รีบไม่เร่งนะ
中规中矩的三局是最好的。
จะน็อกก็น่าจะได้นะครับแต่ก็พยายามเต็มที่นะครับไม่รีบไม่เร่งเพราะว่า ไปชกครั้งโอ้ยโดนถีบหน้าอีกทีหนึ่งนี่นะครับบัวขาวว่ายังไงครับ เหมือนจะแผ่วแต่โดนถีบแบบนี้เจอหนักไปคืนแล้วก็หมดยกที่2นี่นะครับ เกือบจะดีแล้วนะ มาถีบหน้าบัวขาวอีกครั้งหนึ่งช่วงท้ายปลายยกที่2ก็เจอไปนิดหนึ่งนะครับจังหวะที่บัวขาวได้ไป1นับนะครับจังหวะนี้ หมัด ซ้ายขวาแล้วก็ตามด้วยเข่าไปที่ยอดอก เจอนับไปนะครับจังหวะที่ติด แขนนะครับ บัวขาวก็ถือว่า นี่นะครับจังหวะ ที่ เถียนซินนะครับถีบช่วงท้ายปลายยกนะฮะ ก็ เป็นการชกที่ ดูเดือดเหมือนกันนะครับในไฟนี้ยกสุดท้ายนะครับในรายการคุนหลุนไฟครั้งที่57ชกกันเมื่อปี 2560 นะครับหรือว่า7ปีที่แล้วบัวขาวอายุ34ปีคู่ชกเถียนซินเจ้าถิ่นคิกบ็อกซิ่ง28ปีนะ นี่ครับยกที่3ยกสุดท้ายนะมาแล้วนะ บัวขาวเดินเข้าหานะครับ หลังจากที่โดนถีบนะครับไปถึง2ครั้งนะครับ อาจจะโดนเฉียดๆนะครับแต่ว่า มันก็ เจ็บใจเหมือนกันนะ ต่างชาติถีบหน้านี่นะครับบัวขาว มีหมัดซ้าย ดอกนี้มีเข่า 1-2 ก็เข่าอีกทีหนึ่งแลกเดือดแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โห นี่นะครับบัวขาวไม่ซ้ำนะครับถือว่าเป็นนักมวยที่มีน้ำใจ
随便的出动作
นะครับ การชกนะฮะจังหวะที่ซ้ำได้ก็ไม่ซ้ำนะฮะ ถือว่า ออกอาวุธหนักไปแล้วนะครับนี่นะครับหมัด 1-2 ของบัวขาวเดินเข้าหา เถียนซินมีโต้มาหลุดไปนิดนึงฮะ เถียนซินนี่ครับอึดทนเหมือนกันนะยอมรับน้ำจิตน้ำใจเหมือนกันนะครับความอึดความทนโอ้โห จับเหวี่ยงล้มไปดื้อๆนี่แหละฮะ ไม่ต่อยนะครับแต่จับเหวี่ยงแล้วก็ ลุกขึ้นมานะครับพยายามเล่นนะฮะมีเข่าดอกนี้ นะเป็นมวยเทคนิคนะครับที่เข่าได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ากติกาห้ามล็อกคอตีเข่า แต่ก็บัวขาวหาจังหวะตีเข่าจนได้นะครับ ไม่ล็อกคอแต่ก็สามารถที่จะดึงตัวมาได้เหมือนกันนะ
的转变，
ในจังหวะที่ดึงโน้มตัวมาแล้วก็ปล่อยแล้วก็ เข่าไปนะครับถือว่าไม่ผิดกติกานะฮะอัดเข้ามุมดอกนี้ว่ายังไงมีหมัดขวาจิ้มไปที่ใบหน้าแล้วก็ตามด้วยเข่าซ้ายเข่าขวา นี่นะครับมีนะครับ เลี้ยงไปนะครับตอนนี้บัวขาวนี่เตะไปคืนดอกนี้นะครับซ้ายสูงมาสักครู่ จังหวะนี่นะครับก่อนที่จะเข่ามีการปล่อยมือนะฮะ
也在改变我们中国
ถือว่าไม่ใช่การล็อกคอดึงคอมาตีเข่า ไม่รีบไม่เร่งนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก็มาดูนะครับว่าบัวขาว จะว่ายังไงมีถีบไปคืนนะฮะ แต่ก็หมัดนี่นะครับโอ้โหยังมีนะอาวุธสวนมาคืนมี นะครับ มีหมัดกับหลังนะ นี่นะครับดูอาการนะฮะ เถียนซินก็ไม่โอ้ยโดนถีบนะครับบัวขาว ไปถีบเถียนซินคืนนะครับแต่ถีบที่ลำตัวนะฮะ เพราะว่าทรงมวยไทยนะครับก็ ถือว่าการถีบได้ทุกรูปแบบเหมือนกัน มีหมัดมาคืนนะครับกอดกันแล้วนะครับในช่วงยกที่3ช่วง ท้ายปลายยก บัวขาวนะมีหมัดมีแข้งมีเข่าจังหวะนี้นะครับ ตีลังกากลับหลังครับ แต่ไม่โดนครับล้มไปเองฮะ นี่นะครับหมด ยกที่3ยกสุดท้ายนะถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ บัวขาวก็มั่นใจนะครับมาชมภาพช้านะครับนี่นะครับ จระเข้ฟาดหางไปนะฮะดอกนี้ยังติดการ์ดอยู่ จังหวะที่บัวขาวนะครับนี่นะครับจระเข้ฟาดหางไปเลยนะฮะ เป็นการเตะนะฮะ ก็ถือว่าบัวขาวทำได้ดีนะครับหลังจากที่ถูกเถียนซินถีบหน้าไปนะครับถึง2ครั้งทีเดียวนะครับ ก็เลยจัดหนักจัดเต็มไปนะครับสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆนะฮะ ในวัย 34 ปีนะครับในไฟนั้นเมื่อปี 2560 นะอายุตอนนั้นก็ ยัง นะครับเดินสายนะครับในประเทศจีนถือว่ารายการคุนหลุนไฟเป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งของประเทศจีนนะ
红方胜 The Red Corner。
มาดูนะครับการชูมือไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเป็นบัวขาว บัญชาเมฆจากประเทศไทยนะฮะชนะไปนะครับ
有请颁奖嘉宾，昆仑决大赛创始人江华先生，
คะแนนเอกฉันท์นะครับเพราะว่า
经典投资。
บัวขาวก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ